ครับขอกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้ก็ วันที่ 20 วันที่ 23 เนาะวันที่ 23 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 นะครับ กระผมผู้ช่วยอธิคมนะครับ อยู่ที่ ศาลาประชาคมหมู่ 6 บ้านรัฐราชพัฒนาตำบลณรงค์อำเภอศรีณรงค์จังหวัดสุรินทร์ วันนี้ที่ได้มาถ่ายทำคลิปก็เนื่องจากว่า เดือนพฤศจิกายนนี้ เป็นบุญประเพณี นะครับชาวบ้านก็มีส่วนร่วมในการทำ ประเพณี ลอยกระทงนะครับผม ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือศาลาประชาคมหมู่ 6 นะครับผม นะครับ จริงๆแล้วเขาทำกิจกรรมทำกระทงก็ จะมาทำอยู่ที่ ข้างในนะครับข้างในศาลาประชาคมนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าศาลาประชาคมของเราตอนนี้ก็ อากาศถ่ายเท ก็ไม่ค่อยสะดวกนะครับ ก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือ มัน ต้องมีการปรับปรุงนะครับ เพราะว่าผุนะครับผุพัง นะครับผุพังเดี๋ยวก็ ปีหน้านะครับ ปีหน้าก็จะมีการบูรณะนะครับ จะทำ โครงการนะครับเปิดบัญชี ในเรื่องของบัญชีกองทุนพัฒนาศาลาประชาคมหมู่ 6 นะครับ ก็มาที่นี่นะครับมาทำที่ยกเต็นท์นะครับ มาทำที่ ตรงหน้านะครับ หน้าศาลาประชาคมแห่งนี้นะครับยกเต็นท์ มาทำที่นี่มาร่วมด้วยช่วยกันทำที่นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีศาลหลักเมืองนะครับ ผมก็ศาลหลักเมืองก็อยู่ด้านข้างนะครับ อยู่ข้างหน้านะข้างหน้าศาลาประชาคม นะครับ อันนี้ตรงกลางหมู่บ้านนี้ก็จะมี ศาลาประชาคมของหมู่ 13นู่นฝั่งนู้นนะครับผม แล้วก็มีตลาดชุมชนนะครับ ตลาดชุมชนก็มีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของอย่างเช่นขายลูกชิ้นนะครับ เนี่ยขายลูกชิ้นก็จะมีขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ อาหารตามสั่งก็จะมีนะครับ นี่ครับนี่คนที่มาทำกระทงปีนี้นะครับ ของหมู่ 6 บ้านรัฐพัฒนา มีสองพนอ <laughs> มีสองพนอเอง <laughs> ทำแบบไหนน้อยเนาะบัดนี้ ทำยังไงนี่กระทงนี่ ลงปล่อยให้งงไม่บอกหรอกใช่ไหม โอ้โหกระทงสวยมากเลยครับผม อันนี้จะลอยน้ำได้ไหมนี่ <laughs> โอ้ไม่ใบสี นี่ครับ นี่ครับ ก็มี แพงสีกับ พานทองเนาะ เป็นกลุ่มแม่บ้านมาช่วยกัน ทำกระทงนะครับทำอุปกรณ์ส่วนประกอบของกระทง นะครับท่านที่ได้เห็นคลิป เห็น YouTube ในขณะนี้ก็เชิญนะครับ ผมกลางหมู่บ้านนะครับพิกัดกลางหมู่บ้าน นะครับ ข้าวเที่ยงมีนะครับส้มตำมี ทำไม่เป็นก็มานั่งเป็นเพื่อนเป็นกำลังใจนะครับ มาพูดมาคุยกันนะครับ ว่างๆนะครับ ผมว่างๆว่างๆก็มานะครับ อันนี้ของหมู่6เนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูของหมู่13โอ้ไม่เอา <laughs> อันนี้ เดี๋ยวหมู่13ก็จะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับ ผมครับหมู่13ก็จะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับ อันนี้จะมาดูให้มาดูที่ศาลา ศาลหลักเมืองภูม่วงนะครับบ้านนาพัฒนา นะครับ เป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านนะครับที่ ของหมู่บ้านนี่ ครับ อันนี้กลางหมู่บ้านก็จะเป็นรูปแบบ เป็นบริบทแบบประมาณนี้นะครับ ผมบริบทประมาณนี้นะครับ ผมขอบคุณครับ คลิปหน้าก็ดูที่หมู่13เนาะว่าเขาจะทำยังไงบ้าง ครับผมขอบคุณครับ